สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยะตีมทีวีร่วมกับสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสนอรายการมารยาทอิสลามโดยอาจารย์ดาวุฒสิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل أمورنا واشرح صدورنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สุขสันติความเมตตาความจำเริญ จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบแด่ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เรากลับมาพบกันนะครับในเรื่องราวที่เรานั้นจะคุยกัน เกี่ยวกับมารยาทแห่งอัลอิสลาม มารยาทที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ มารยาทของการอาซาน ครั้งที่แล้วเราคุยกันไปเรื่องมารยาทการยืนละหมาด แต่ก่อนที่จะละหมาดเนี่ยการอาซานเนี่ยนะครับเป็นสุนัตก่อนการละหมาด นะครับ สุนัตก่อนการละหมาดเนี่ยมีสองอย่างพี่น้อง หนึ่ง อาซานสองอิกอมะห์ ถือว่าเป็นสุนัตก่อนที่จะเข้าละหมาด นะครับวันนี้เนี่ย เราจะคุยกันเรื่องอาซาน การอาซานมุอัซซินเนี่ยครับ ผู้ที่ประกาศ บอกเวลาละหมาดหรือผู้ที่เชิญชวนละหมาด การอาซานเนี่ย มีมารยาทอย่างไรและการอาซานเนี่ย มา มีบทบัญญัติมาอย่างไร มีหะดีษนะครับที่เล่าจากอัลอับดุลละห์บินเซดบินอับดิร็อบบิ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าจากอับดุลละห์บินเซดอย่างนี้ว่า กอละ อับดุลละห์บินเซดเล่าว่า ตอฟาบีวะอานานาอิมุน รอจุลุน มีชายคนหนึ่งมาเวียนวนรอบฉันอยู่วะอานานาอิมุน ในสภาพที่ฉันเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ นะครับ แปลว่าชายคนนี้เนี่ยอับดุลลอฮ์บินเซดคนนี้เนี่ยเขาฝันพี่น้อง ฝันว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ย มาวนเวียนที่เขา ฟะกอละและชายคนที่มาวนเวียนเนี่ยก็พูดขึ้นว่าอย่างนี้ บอกกับอับดุลลอฮ์บินเซดว่า ตะกูลุ อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร บอกกับฉันว่าให้ฉันพูดคำว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ฟะซะกะรัลอาซาน และเขาก็ พูดถึงเรื่องอาซาน บิตัรบีอิตตักบีร ตักบีรสี่ครั้ง อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร อาซานสำนวนการอาซานเนี่ยครับพี่น้อง ตักบีรมีอยู่สี่ครั้งด้วยกัน วัลอิกอมะฮ์ฟูรอดา และสำนวนการอิกอมะฮ์ก็คือ อย่างละหนึ่งครั้งอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ส่วนอาซานอย่างละสองครั้งการตักบีร สี่ครั้ง ก็ละ อับดุลลอฮ์บินเซด จะเล่าต่อมาว่า ฟะลัมมาอัศบะฮตุ เมื่อถึงเวลาเช้าเนี่ยตอนเช้านะครับ อะตัยตุรอซูลัลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละ นำเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังว่ามีชายฉันฝันว่ามีชายคนหนึ่ง มาบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องการอาซาน มาสอนสำนวนการอาซาน ท่านนบีก็บอกกับอับดุลลอฮ์บินเซดว่าอินนะฮาละรุยาฮัก แท้จริงแล้วมันเป็นความฝันที่เป็นจริง เป็นฝันที่ถูกต้องแล้วเป็นจริงนบีบอกกับอับดุลลอฮ์บินเซด นะครับ หะดีษบทนี้เนี่ยนะครับ เป็นหะดีษที่บันทึกโดย อิหม่ามอะห์มัดอบูดาวุดแล้วก็ติรมีซีวับนุคุซัยมะห์ นั้น การกำหนดให้มีการอาซานสำนวนให้มีการอาซานเนี่ยเป็นความฝันของซอฮาบะห์ที่นำมาให้มาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ อันนี้คือที่มาของการอาซาน ส่วนมารยาทนะครับ คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ย อุลามะได้กล่าวว่าว่ามินอาดาบิฮีส่วนหนึ่งจากมารยาทของการอาซานก็คือวัดอุลอิสบิไอ อิสบิไอนีฟิล อุซุนัยนี ให้เอานิ้วมือสองนิ้วเนี่ยวางไว้ในรูหู นะเพื่อที่จะ ให้เสียงของเราเนี่ยดังออกไป เพราะในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนที่ทำหน้าที่เป็นมุอัซซิน ก็คือบิลาล บิลาล ที่เราเรียกว่าบิลาลบิลาลเนี่ยก็เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้อาซานในยุคท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านบิลาล <coughs> ทำหน้าที่อาซานนะครับ ในยุคท่านนบีเนี่ยไม่มีไมโครโฟนเหมือนบ้านเรา เวลาอาซานเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นไปที่เสาบังนะครับ เสาบัง ขึ้นไปในที่ที่มันสูงและประกาศเชิญชวนพี่น้องให้ ให้ รู้ว่าได้เวลาละหมาดแล้ว มารยาทก็คือให้ เอานิ้วมือเนี่ยปิดหูทั้งสองข้าง และให้ อาซาน แต่สมัยนี้เนี่ยพี่น้อง สมัยก่อนละโอเค เอาให้สุดเสียงไปเลย นะครับ แต่สมัยนี้ถ้าสุดเสียงเมื่อไรเนี่ยไมค์ขาดทันที เพราะสมัยเราเนี่ยมีไมโครโฟน นะ บางทีโอ้โหบังกันจนซ้ำไมค์ขาดไม่รู้กี่รอบ เอาแต่พอดี นะเพราะเรามีไมโครโฟนสามารถกระจายเสียงไปได้นะครับ เวลาอาซานเนี่ยนะครับ ให้เราเอามือเนี่ย อุดหูทั้งสองข้าง แล้วก็อาซานออกมา มารยาทยังไงต่อว่าไอยากูลัลวะไอยากูลัสซามิอูลิลอาซานี มิสลามายากูลุลมุอัซซินู คนที่ได้ยินการอาซานพี่น้องสุนัตนะครับ คนที่ได้ยินการอาซาน สุนัตให้กล่าวเหมือนกับผู้ที่อาซานได้กล่าวคำคำนั้นเช่น เมื่อเราได้ยินคนอาซานกล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรคนที่ได้ยินก็ ต้องให้กล่าวตามพี่น้องเป็นสุนนะห์เลยพี่น้อง นะ ทำแล้วได้ผลบุญ อัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็คนที่ฟังคนที่ได้ยินคนอาซานกล่าวคำไหนให้กล่าวเหมือนกับคนที่อาซานกล่าวเลย ยกเว้นคำว่าฮะยะอะลัสศอละฮ์ฮะยะอะลัลฟะละห์ สองคำนี้เนี่ยให้กล่าวคำว่าอะไรครับลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลละห์ ถ้าหากว่าเราได้ยินคนอาซานกล่าวว่าฮัยยาอะลัสศอละห์ ให้กล่าวว่าไงครับ ลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลละห์ สุนัตนบีซอฮาบะห์เนี่ยพี่น้อง เวลาได้ยินมุอัซซินหรือคนที่อาซานเขาประกาศอาซานเนี่ยเขาหยุดนิ่งแล้วฟังแล้วก็กล่าวตาม แต่เราสมัยนี้เป็นไงได้ยินอาซานปุ๊บคุยแข่งปั๊บเลย นะครับ งั้น เวลาได้ยินอาซานเนี่ยควรเงียบสงบนิ่งนะ ควรสงบนิ่งแล้วก็ฟัง พูดตามในสิ่งที่คนอาซานเนี่ยเขาได้พูดออกมา ไม่ใช่ไปคุยแข่ง กับคนอาซานอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องอะไรครับจะต้องกระทำ แล้วก็อะไรด้วย วะอัลลายะ วะอัลลายะคุซุลมุอัซซินุ อาลาอาซานิฮิ อุจรัน อินอัมกะนะซาลิก และคนที่อาซานเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ เอ่อ ไม่สมควรที่จะเอาอะไรถ้าหากว่าเป็นไปได้ที่จะเอาค่าจ้าง ในการที่เขาเนี่ยอาซาน นะ ในการที่อาซานเนี่ยไม่ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับไม่สมควรที่จะเอาค่าจ้าง เมื่ออาซานจบแล้วพี่น้อง มีสุนัตยังไงต่อ มีสุนัตให้เราอ่านดุอารับอาซาน อ่านว่าไงอัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามมะ วัสศอลาติลกออิมะ อาติมุฮัมมัดัน อัลวะซีละตะวัลฟะดีละ วะบะอัซฮุมะกอมัมมะฮมูดานิลลซีวะอัตตะ อันนี้คือดุอารับอาซานพี่น้องนบีนะบอกให้เราอ่านดุอารับอาซานหะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรี นะครับ เวลาอาซานเสร็จปุ๊บไม่ใช่คุยขึ้นต่อไม่ใช่ เราต้องรับอาซานให้ดีอันนี้คือสุนนะห์ทำแล้วได้บุญพี่น้องฟังการอาซานพูดตามคนที่อาซานได้ ได้กล่าวกล่าวตามอาซานคนที่อาซานได้กล่าว ได้ผลบุญอ่านดุอาหลังจากอาซานจบ นะครับ ได้ผลบุญพี่น้อง นะ หลังจากอ่านดุอาที่เป็นดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเมื่อกี้แล้วก็ซุมมะยะดะอุลลอฮะตะอาลาวะลายะยูซิยาดะอะลันอาซาน ให้เราขอดุอา จากอัลลอฮ์ นะครับ ขอดุอาอ่านดุอาให้ดี เพราะว่า คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ยนะครับพี่น้อง วะฟิลอาซานี อัลอัจรุลอาซีมุ สำหรับการอาซานเนี่ยจะได้รับผลบุญที่ยิ่งใหญ่ นะ จะได้รับ ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ มีหะดีษที่เล่าจากท่านมุอาวิยะห์ ท่านมุอาวิยะห์นะครับได้ กล่าวว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลมุอัซซินูนะ อัตวะลุนนาซิอะนากัน ยอมัลกิยามะห์ อัลมุอัซซินูนะ คนที่ทำหน้าที่อาซาน อัตวะลุนนาซิอะนากัน ยอมัลกิยามะห์ คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ยนะครับถ้าตามสำนวนหะดีษเนี่ยแปลว่าอย่างนี้คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ยคอจะยาวในวันกิยามะห์ หมายความว่าไงครับพี่น้อง หมายความว่าคนที่ประกาศเชิญชวนอาซาน ทำหน้าที่อาซานเนี่ยในวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะมีเกียรติเหนือกว่าคนอื่น นะครับ มีเกียรติ ไม่ใช่คอยาว คอยาวในที่นี้ก็คือเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ประกาศนะครับ ให้ ประกาศเชิญชวน ให้มา ร่วมละหมาดประกาศ บอกเวลาละหมาดนะครับเพราะฉะนั้น ผลบุญของการอาซานเนี่ย มากมายเหลือเกินมีหะดีษมากมายที่บอกถึงผลบุญของการอาซาน ตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยเมดินะห์นะครับจะเล่านิดหนึ่งอย่างนี้ ก็เด็กนักเรียนในมหาลัยเนี่ยจะไปนั่งจองกันเลย ในมัสยิดของมหาลัยนะครับ ไปนั่งจอง เพื่อที่จะทำอาซานทำหน้าที่อาซานแย่งกันเลย นะ บางครั้งถึงขั้นทะเลาะกันไอ้นี่อาซานอย่างเดียวเลยไม่แบ่งคนอื่น มานั่งจองกันนะครับ เพราะ <coughs> ท่านนบีเนี่ยได้กล่าวว่ามีหะดีษที่เล่าจากท่านอบีอันอบีฮุรอยเราะห์ตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ หะดีษที่เล่าจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าอย่างนี้ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเรายะละมุนนาสุ มาฟินนิดาอิ ถ้าหากว่ามนุษย์ รู้ว่า เขาจะได้รับอะไรฟินนิดะในการที่ไปเรียกร้องให้คนมาละหมาดเนี่ย ถ้าหากว่าเขารู้ว่าผลบุญที่เขาจะได้รับคืออะไร วอศฟิลอาวะลีหรือถ้าหากแล้วก็ถ้าหากว่ารู้ว่าการมาละหมาดในซอฟแรกแถวแรกเนี่ยคืออะไร ซุมมาลัมยะจิดู แล้วเขาไม่ ไม่ พบเจอพาพาหนะที่จะพาเขาไป ยังมัสยิดเพื่ออาซานหรือ พาไปมัสยิดเพื่อที่จะไปอยู่แถวแรกได้เนี่ย นะครับ อิลลาไอยัสตะฮิมูอะลัยฮิลัสตะฮิมู ยกเว้นเขาจะต้องเสียเงินค่าจ้างเพื่อที่จะให้พาเข้าไปมัสยิดแล้วเป็นคนอาซานและเป็นคนที่จะต้องอยู่ในซอบแรกเนี่ยเขาก็จะจ้างอย่างแน่นอนนบีบอก ถ้าหากว่ารู้แบบนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ย นะ ผลบุญอัลลอฮ์อภัยโทษให้ นะครับ ท่านนบีกล่าวว่าวัลมุอัซซินู ยุกฟารุลาฮู บิมัดดิซาติฮี คนที่ทำหน้าที่อาซานเนี่ยนะครับพี่น้อง เขาจะได้รับอภัยโทษ บิมัดดิซาติฮีสาเหตุเพราะเขาเนี่ยเปล่งเสียงเขาออกไป อาซานเสียงเขาออกไป ประกาศเชิญชวนให้คนทั้งหลายเนี่ยนะครับ มา ละหมาด นะครับ หาประกาศให้คนได้รู้ว่า ได้เวลาละหมาดแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ เป็นความสำคัญของคนที่เป็นมุอัซซิน คนที่ทำหน้าที่อาซานแต่ว่าไม่ใช่เรามาแย่งตำแหน่งบิลาล เพราะตามมัสยิดเนี่ยนะครับพี่น้อง จะมีตำแหน่งอิหม่ามตำแหน่งคอตีบตำแหน่งบิลาล ไม่ใช่เรามาแย่งตำแหน่งต่างๆเหล่านี้ นะครับแต่ว่าให้เราทำหน้า ทำหน้าที่อาซานคนที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นบิลาลก็ดีอิหม่ามหรือคอตีบก็ดีเนี่ยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ยกเกียรติเขาแต่ว่า สิ่งที่ทำก็คือควรที่จะทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์เพราะท่านนบีบอกว่ามัน อัซซานะซินไต อัชรอตะซะนะตัน ใครก็ตาม ที่เขาอาซานสิบสองปี วะญะบัตละฮุนญันนะห์ เขาจะได้รับสวรรค์นบีบอก แปลว่าคนที่อาซานเนี่ย นะ คนที่อาซานเนี่ยยังไงเขาก็ต้องละหมาด ยังไม่เคยเห็นคนที่อาซานแล้วไม่ละหมาดพี่น้อง นะครับงั้นคนอาซานยังไงเขาก็ต้องละหมาด นะเพราะฉะนั้น อันนี้คือสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงความสำคัญของการอาซานนะครับ นะ บางทีอาซานเนี่ยก็เอาไม่ต้องลากทำนองให้มันยาวอะไรมาก นะ ประกาศให้ได้รู้ว่าเข้าเวลาละหมาดแล้ว การอาซานด้วยกับเซาเตียนจามีเดนเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าทำนองนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ อยากจะฝากกับเราท่านทั้งหลายว่าให้เราเนี่ย ให้ความสำคัญ กับเรื่องที่ศาสนาของเราเนี่ยได้ส่งเสริมและได้บอกกับเราเอากับท่านทั้งหลายเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านสามารถติดตามรับชมยาตีมทีวีได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมุสลิมไทย